ฝ่าฟันด้วยกันมาครบหนึ่งปีแล้วสำหรับจุงอาเชนและดัง ณัฎฐ์ฐชัย คู่จิ้นที่กำลังมาแรงจากซีรีส์ดังเรื่อง Star in My Mind ซึ่งวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่ทั้งสองหนุ่มได้ทำงานร่วมกัน โดยทั้งสองเผยว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้น พร้อมเผยความประทับใจในกันและกัน
ทุกคนเก่งมาก เก่งมากจริงๆทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เปิดประมูลได้ด้วย
ใช่ คือนอกจากพวกเรา
เปิดประมูลใช่ เจ ดี Anniversary
อ่า
ใช่ first first year ครับผม
จริงมันคือวันที่เจอกันครั้งแรกครับ ที่ค่ายในตึกเลยก็คือแบบเหมือนเป็นวัน
ใช่
cast แล้วแต่ดาวครับผม
ประทับใจเดี๋ยว
เนี่ยมาเล่ามาเล่าเรื่องความประทับใจหน้าต่อคนแบบโหตั้งเยอะตั้งแยะ
อ่า เขินอ่ะเฮ้ยเขินอ่ะ
เออเข้าใจไหมแบบมันมันเข้าใจความแบบเพื่อนสนิทที่แบบอ่าแบบเขาเรียกว่าไม่กล้าชมกันไหมอ่ะความประทับใจเหรอธรรมชาติเขาแหละผมว่านะผมว่าความธรรมชาติเขาคือแบบมันเป็นอะไรมันแบบเนี่ยเนี่ยเห็นไหมก็แบบผมว่ามันมันไม่เหมือนใครดีครับ
ส่วนของผมก็เขาเป็นคนที่ active energy เยอะครับผม ซึ่งก็แบบก็คือแบบถ้าเกิดผมจะไปเที่ยวไหนกับเขาเนี่ย คือเอาจริงๆไหมผมไม่ต้องวางแผนอะไรเลยก็ได้ คือเขาเป็นคนที่จะแบบจัดจัดการทุกอย่างเลยว่าแบบเอ้ยวันนี้ไปไหน
อ่า อืม
ทำอะไรดีครับผมก็
ครับ
ชอบเขาที่แบบ energy เยอะมาก
ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาก็แบบทุกคนแบบน่ารักกับพวกเราทั้งสองคนมากครับผมก็หลังจากนี้พวกผมก็สัญญาครับผมว่าจะทำเต็มที่ทุกงานครับผมทำให้ทุกคนชอบในผลงานแน่นอนครับ
ครับผม ใช่ ครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ตั้งแต่ปีตั้งแต่แบบหนึ่งปีที่ผ่านมานี่คือแบบ support เรารักเราตั้งแต่เริ่มเลย ตั้งแต่ที่แบบโหเรายังแบบยังไม่ได้ถ่ายแล้วแต่ดาวเลย แล้วแบบจนตอนนี้คือแบบ
ใช่ใช่ครับ
ความรักที่ได้มาคือแบบผมแบบรู้สึกได้จริง ๆ แล้วแบบอยากจะมอบความรักนี้กลับให้ทุกคนมากๆ
อืม
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ